สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ไม่ได้อ่านคลิปแบบนี้นานแล้ว หลายคลิปละหลายมื้อละหลายมื้อละ เห็นข้างหลังแล้วมาเขียวชะอุ่ม เขียวชะอุ่มนะ นี่วันนี้เราจะมา ถ้าย้อนไปดูคลิปเรา ตอนที่ เอาพริกเน่าๆพริกเม็ดใหญ่สีแดงอะ มาเพาะไว้ที่พริกเน่าๆนะ แล้วมันโตแล้วโตเยอะ จริงๆยอดแบบนี้นะโตได้ขนาดนี้เด็ดยอดได้แล้วนะ เนี่ยเด็ดยอดเขาเนี่ย เด็ดยอดเพื่อให้เขาแตกเป็นพุ่มๆเยอะๆวันนี้เราจะมาแยกแล้ว โตแล้วปีกกล้าขาแข็งอะปีกกล้าขาแข็งแล้วแยกได้ กระถางก็ใส่เหมือนเดิมที่เราเคยทำไว้นะ นี่ รองด้วยมะพร้าวสับ จะได้รักษาความชุ่มชื้น รักษาความชื้นให้ นี่แล้วเราก็บีบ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  ว้ายลืมใส่ถุงมือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวโดนดุเดี๋ยวมีคนมาดุ บีบบีบอย่างนี้นะ เนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไร โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เต็มไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ย อุ้ย แล้วก็แยกเขา ได้หลายต้นเลยเนี่ย แต่เราจะใส่กระถางละ2ต้น เนี่ยจะใส่แบบเนี้ย ประมาณ2ต้น ดูสิเพียบมีอีกหลายกระถางนะเยอะเลย เนี่ยแต่เราจะมาแยกให้ จริงๆมันก็แยกไม่ได้ยากเย็นอะไรนักหรอก ก็คือจับมาแล้วก็ เบาๆหน่อยก็ได้นะ อย่างเงี้ย ประมาณนี้ แยกมา เนี่ย นี่นะ ใส่ดิน เอาดินใส่ ดินใส่แบบนี้นะ เห็นไหม แล้วเขาลงปลูกไปเลย ว้าย ตกใจ กิ้งกือตัวเล็กกิ้งกือตัวเล็ก อยู่ในดินอยู่ในดินตกใจตกใจ ตกกระจายหมดเลย แล้วก็ใส่ดินไว้แล้วกดกดลง นี่ ทำแบบนี้ทุกกระถาง เขาจะได้เจริญเติบโตงอกงาม กระถางแค่นี้เขาสามารถติดลูกให้เราได้เยอะนะ เนี่ยกระถางแค่นี้เล็กๆเนี่ย เขาติดลูกให้เรานะ ได้แล้ว เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมดูแข็งแรงดีนะ ใส่กระถางละ2ต้นก็ได้ อันนี้แข็งแรงดีอย่างเนี้ยเห็นยอดไหมเนี่ยยอด เด็ดยอดได้ละ เด็ดเลย เนี่ยเด็ดแบบเนี้ย เนี่ยเด็ดเลย ระแวงระแวง กลัวมีกิ้งกือกิ้งกือตัวเล็กอะ กิ้งกือตัวน้อย เนี่ยแล้วก็ใส่ไป เขาแข็งแรงนะดูแล้วเขาแข็งแรง เด็ดยอดเพื่อให้มันแตกเป็นพุ่มๆเราจะเด็ดยอดพริกทุกต้นเลย แล้วไม่ใช่เด็ดครั้งเดียวด้วยนะ เด็ด2 รอบ 3 รอบ แล้วมันจะแตกเป็นพุ่มๆให้เรา เนี่ยแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำเขาเช้าเย็นเช้าเย็น นะ ปลูกพริกกินเองเนี่ยมันดีตรงไหนรู้ไหม ปลอดสารพิษแบบ1,000,000%แต่พริกเขาจะมีพวก ศัตรูพืชก็คืออะไรรู้ป่ะ พวกเพลี้ย หนอนเจาะอะไรเงี้ย พริกเป็นโรคกุ้งแห้ง พริกใบหงิกใบงออะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เรา ทดลองดูแล้วคืออะไรรู้ป่ะน้ำกากกาแฟเนี่ยแหละได้ผลมาก สำหรับเรานะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ใช้น้ำจากกากกาแฟเนี่ยแหละ ต้นนี้แข็งแรง นี่ต้นนี้แข็งแรงนะ เห็นแข็งแรงไหมเด็ดยอดได้นะ แล้วก็เด็ดยอดอีก เด็ดยอดตรงนี้เลยยังได้เลยเห็นไหมให้กุดเลยนี่นี่นี่ น้ำจากกากกาแฟเนี่ย แช่ไว้1 คืนเนี่ย คอยรดเขา ไม่รู้อะเพลี้ยกับแมลงไม่รู้หายไปไหนหมด เราก็เลยมั่นใจว่ากากกาแฟน้ำกากกาแฟเนี่ยมันช่วย สงสัยจะเหม็นไม่ชอบ อย่าลืมว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะจ๊ะ เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ เราก็ไปหาข้อมูลมาจาก เนี่ยเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยแหละ พวกพี่ๆน้องๆใน YouTube ทั้งนั้น เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ได้อีกละหนึ่งกระถาง ปลูกไปเรื่อยๆนะพริกอ่ะ ปลูกแบบง่ายๆเลยอ่ะ ไม่ต้องอะไรมาก ถ้าขี้เกียจก็โรยไว้ที่พื้นแล้วเอาดินกลบบางๆ เอาดินกลบบางๆ รดน้ำเช้าเย็นนะจ๊ะ พริกเนี่ย ขึ้นง่าย เยอะแยะ ตอนนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ไม่มีกระถางจะแยกแล้วด้วย แยกไปเยอะแล้วด้วย มาปลูกผักกินกันเถอะ นิดๆหน่อยๆก็ได้ ใส่กระถางเล็กๆนั่นก็ได้ ได้กินเหมือนกัน หาเวลาว่าง ปลูกแล้วมีความสุขด้วยนะ ปลูกแล้วมีความสุขด้วย ชีวิตมันแบบเปลี่ยนไปอ่ะ มันคือเห็นอะไรที่มันงอกๆออกมาเราจะมีความสุขมากเลย นิดเดียวเราโผล่ติ่งมานิดเดียวเราก็ แหมเสียงดังจัง รถผ่านหน้าบ้าน เห็นไหม โผล่มาติ่งเดียวเงี้ยเราก็ดีใจแล้วเนี่ยโหงามมากงามงามมากเลยค่ะงาม มีเยอะแล้วตอนนี้ โรยพริกไว้เพียบเลยอ่ะ ค่อยแยกเขาใส่ไป2ต้นก็ได้3ต้น2ต้นก็พอละ นี่ แล้วก็เด็ดยอดนะเด็ดยอด ไม่ต้องไปเสียดาย ถ้ามีเยอะไม่ต้องเสียดายแล้วเด็ดยอดไปเลย อุ้ยเละเทะไปหมดนะ นี่ ปลูกไปปลูกไป ขี้เกียจปลูกก็โรยๆไว้แล้วก็ค่อยแยกที่หลังก็ได้ แต่ถ้าโรยลงพื้นไปแล้วก็ไม่ต้องไปแยกไปเยอะเราปล่อยให้เขาโตเนี่ย นี่ เราก็แยกมาได้ละ จริงๆเราแยกไปบ้างแล้วนะแต่เราก็ไม่ได้ทำคลิปอะ เราทยอยแยกๆไป นี่แล้วมันก็เหลืออีกตั้งเยอะนะ พอแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวไป เกรงใจเพื่อนๆแค่นี้นะ